สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากที่พวกเราทุกคนรอคอยการลงมติของที่ประชุมรัฐสภา ว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญจากบัตร1ใบไปสู่บัตร2ใบ แล้วทุกท่านคงรับทราบแล้วนะครับว่าที่ประชุมรัฐสภาก็ได้เห็นชอบ ให้มีการแก้ไข จากบัตร1ใบไปสู่บัตร2ใบ เป็นสิ่งที่น่าเศร้านะครับพี่น้องผมเชื่อว่าหลายคนคงคิดไม่ถึงว่า วุฒิสภาท่านวุฒิสมาชิกน่าจะเป็นที่พึ่ง ในการตัดสินใจในปัญหาสำคัญสำคัญของประเทศ แต่กลายเป็นว่าเสียงสวส่วนใหญ่ ผมใช้คำว่าสวตามเกณฑ์ที่เขาต้องการ ก็มีส่วนในการผลักดันนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในการเลือกตั้งจากบัตร1ใบไปสู่บัตร2ใบ ผมอยากจะมาเล่าให้กับพี่น้องได้เห็นภาพนิดนึงว่า กติกาการเลือกตั้งมีส่วนสำคัญในการคัดคนเข้ามาสู่ตำแหน่ง ดังนั้นการคัดคนเข้าสู่ตำแหน่งอย่างไรเนี่ยกติกาเป็นแบบไหนมันก็จะได้คนที่สอดคล้องกับกติกา อดีตที่ผ่านมาในช่วงนี้มันเป็นกติกาบัตรใบเดียวซึ่งเราคุยกันมาหลายรอบแล้วว่าส่วนใหญ่แล้วทุกอย่างเป็นไปตามกระแสผู้นำเหมือนกับพี่น้องเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงผ่านสส สสก็จะเป็นกระแสของท่านคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี และมันจะทำให้คนเก่งคนดีคนที่มีความสามารถสามารถจะนำพาประเทศได้ แต่ในเมื่อที่ประชุมรัฐสภาวันนี้ ภายใต้การนำของพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์และนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาคิดอย่างไรในการตัดสินใจในรูปแบบนี้ ด้วยการแก้ไขเป็นบัตร2ใบ คือให้มีสสเขต400คนและสสบัญชีรายชื่อ100คน ที่ผมได้เอาสิ่งเหล่านี้มาคุยเพราะว่าผมเคยผ่านการเลือกตั้งแบบนั้นมาฮะผมเป็นสสสมัยแรกก็คือในระบบบัตร2ใบ และบัตร2ใบเนี่ยมันก็จะเป็นระบบที่พี่น้องเห็นนะฮะคืออย่างน้อยในเชิงเหตุเชิงผลแล้วเนี่ยมันก็เป็นการเอาเปรียบของพรรคใหญ่ เพราะทุกอย่างเขาจะได้2เด้ง นอกจากว่าพรรคใหญ่มีโอกาสได้สสเขตแล้วพรรคใหญ่ก็จะได้มีบัญชีรายชื่อเป็นของแถมนะ ซึ่งมันต่างจากระบบบัตรใบเดียวที่เราเคยคุยกันบัตรใบเดียวมันสะท้อนจำนวนคะแนนเสียงที่ประชาชนเลือกทุกพรรค คือคุณได้เท่าไหร่คุณก็ได้สัดส่วนที่นั่นเท่านั้น แต่ในระบบบัตรสองใบก็คือเป็นการต่อสู้อย่างเต็มที่ของสสเขต ปาร์ตี้ลิสต์ก็จะกลายเป็นของแถมมันจึงทำให้พรรคยิ่งใหญ่ขึ้น เราอย่างผมต้องให้พี่น้องเห็นภาพอีกครั้งนะฮะในฐานะที่ผมยืนยันว่าผมเป็นสสที่มีประสบการณ์ ในการชนะบัตร2ใบมาทุกครั้งที่เป็นสส บัตร2ใบนี่เราต้องยอมรับว่าคนชนะคือชนะเลยฮะ ผมได้ 40,000 คะแนนคู่แข่งผมได้ 39,000 เนี่ยคนแพ้ก็ 39,000 ถูกตัดทิ้งไปเลย ยิ่งคนได้ 3,000 5,000 ก็ต้องถูกตัดทิ้งไปเลยดังนั้นการต่อสู้ในเขตเลือกตั้งทั้งประเทศ 400 เขตเลือกตั้ง มันก็จะเหลือการต่อสู้ของพรรคการเมืองแค่2พรรคก็คือพรรคมันต้องใช้เงินเยอะ เนื่องจากว่ามันการต่อสู้ต้องชนะฮะ ชนะสัก100คะแนน200คะแนนต้องชนะเพราะชนะคือชนะแพ้คือแพ้มันจึงทำให้การต่อสู้ทุกคนต้องใช้เงินเยอะ หลายคนบอกว่าการเลือกตั้งระบบไหนก็ต้องใช้เงิน แต่มันใช้เงินต่างกันฮะ อย่างที่ผมบอกว่าบัตรใบเดียวมันใช้เงิน น้อยกว่าระบบบัตรสองใบเยอะมาก แต่ระบบบัตรสองใบเป็นการ อย่างผมเป็นคู่ต่อสู้ผมสู้เองเพราะมันเป็นคะแนนของผมโครงข่ายหัวคะแนนก็ต้องเป็นของผมมันจึงทำให้ผมมีโอกาสเป็นสสผูกขาดได้และที่สำคัญนี่คือต้องใช้เงินเยอะ เมื่อมีการใช้เงินเยอะสุดท้ายก็ต้องสังกัดมุ้งมีคนมาดูแลเรา คนที่ดูแลมุ้งก็ต้องเป็นนายทุนฮะไม่สามารถคุณไปหาคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต คนดีมีความรู้ความสามารถไม่มีฮะตัดทิ้งไปได้เลย คนที่จะเข้ามาดูแลก็ต้องเป็นนายทุน แต่นายทุนก็กล้าที่จะลงทุนเพราะเวลาไปอยู่ปาร์ตี้ลิสต์เขาได้เป็นปาร์ตี้ลิสต์แน่นอนฮะ เพราะในระบบบัตรใบเดียวที่ผ่านมาเราเห็นปาร์ตี้ลิสต์พรรคใหญ่อย่างพรรคเพื่อไทยหลายคนไม่ได้เป็นสสสักคนเพราะทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กับจำนวนคะแนน ดังนั้นขณะนี้เป็นบัตร2ใบโอเคการต่อสู้ที่มันรุนแรงขึ้นชนะคือชนะแพ้คือแพ้ต้องใช้เงินมากขึ้นต้องสังกัดมุ้งมุ้งก็ต้องมีนายทุนมาดูแลนายทุนก็กล้าที่จะลงทุนเพราะนายทุนได้เป็นปาร์ตี้ลิสต์แน่ๆเมื่อนายทุนลงมาดูแลอำนาจต่อรองของมุ้งต่างๆก็จะเกิดขึ้น พี่น้องจำคำพูดผมไปเลยนะฮะจะเกิดมุ้งนุ่นมุ้งนี้เกิดขึ้นมาในการต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรี มุ้งก็ต้องดูแลสสในลูกทีมตัวเองและผมเชื่อว่าจากนี้ไป มันก็จะนำไปสู่การดึงสสเข้ามุ้งตัวเองมากขึ้นเพราะว่า ทุกอย่างจะอยู่ที่ตัวสสมากขึ้นละ เพราะสสจะเป็นคนกำหนดหัวคะแนนของตัวเอง ดังนั้นพี่น้องครับ สุดท้ายแล้วมันก็จะหนีไม่พ้นในระบบทุนสามานที่นายทุนที่เข้ามาครอบงำทรัพยากรหรือสมบัติของชาติ หรือมาคดโกงในเชิงนโยบายจะเข้ามา นั้นพวกนี้เข้ามาก็พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์และจะลงทุนและให้ดูแลมุ้งดูแลสส ซึ่งผมคิดไม่ถึงว่ารัฐบาลภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์ที่ประชาชนเคยฝากความหวังไว้แต่ท่าน ผมไม่แน่ใจว่าท่านกำลังทรยศกับประชาชนหรือไม่นะฮะเพราะสิ่งที่ท่านคิดหรือทีมงานท่านคิดท่านอาจจะคิดแค่การเลือกตั้งครั้งหน้า แต่ นักการเมือง หรือท่านพลเอกประยุทธ์ที่ประชาชนฝากความหวังท่านต้องวางระบบให้ประเทศสิ ท่านอย่ามองแค่เพียงแค่การเลือกตั้งครั้งหน้าครั้งเดียวแล้วจะชนะอย่ามองแค่นั้น เพราะในระบบบัตร2ใบ400 เขตกับ100บัญชีรายชื่อเนี่ยในลองเทอมหรือระยะยาวแล้วเนี่ยท่านปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันคือระบบทุนสามาน ที่เข้ามาครอบงำประเทศและสุดท้ายก็มาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ของชาติ ออก นโยบายหรือว่าทุจริตเชิงนโยบายและประเทศก็เผชิญปัญหาอีก นี่ผมยังไม่มองร้ายถึงขนาดว่าออกกฎหมายล้างผิดหรือนิรโทษกรรมเพื่อเอานักโทษที่หนีคดีที่ศาลตัดสินเคยโกงกลับประเทศนะผมไม่ได้มองขนาดนั้นนะ ผมมองเพียงแค่ว่าระบบนี้เนี่ย มันไม่ได้สร้างสรรค์ให้ประเทศสามารถเอาคนซื่อสัตย์สุจริตขึ้นมาชี้นำได้ ในระบบนี้เนี่ย ท่านไม่สามารถปลดพลเอกธรรมนัสได้ถ้าเป็นระบบบัตร2ใบผมยืนยัน แต่ณขณะนี้ท่านปลดได้เพราะว่ามันเป็นระบบบัตรใบเดียวแต่ท่านก็ยอมไปสู่บัตร2ใบผมว่ามันอันตรายฮะ ดังนั้นอยากกลับเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านฮะว่า ผมเชื่อว่าประชาชนที่คิดถึงพื้นฐานที่ดีของชาติ ถึงกติกาที่ดีของประเทศในการคัดกรองคนเข้ามาดูแลประเทศเนี่ย มันน่าเศร้าใจ เพราะคิดไม่ถึงว่าไปย้อนอดีตใช้กติกา 20 ปีที่แล้วที่เคยสร้างปัญหา ย้ำนะฮะ การเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยท่านอย่ามองแค่นั้นฮะ ท่านต้องมองล่วงหน้าไป10 ปีเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้ เพราะประเทศนี้เคยผ่านปัญหาแบบนี้มาแล้วเพราะกติกาพวกนี้แต่ท่านก็ยังยอมให้เกิดขึ้น ผมถือว่าท่านผิดพลาดฮะ เป็นการผิดพลาดอย่างร้ายแรงที่สุดที่ไม่น่าให้อภัย ในการปล่อยให้บัตร2ใบ ดำเนินการเกิดขึ้นได้ งั้นก็เลยถือโอกาสพูดคุยกับพี่น้องตรงนี้ถามว่าจากนี้ไปต้องทำอย่างไร บังเอิญการแก้ไขรัฐธรรมนูญรอบนี้เป็นร่างของพรรคประชาธิปัตย์ จึงต้องย้ำว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องร่วมรับผิดชอบนะผมพูดถูกเผื่อไว้เลยฮะว่าสมมติการเลือกตั้งครั้งหน้าใครจะชนะก็แล้วแต่ผมไม่ซีเรียสอาจจะอีกครั้งหนึ่งแล้วเกิดปัญหาขึ้นมานะ แล้วสุดท้ายพี่น้องประชาชนก็ต้องออกมาชุมนุม มาสร้างปัญหาและนำไปสู่ การเสียเลือดเนื้อเสียชีวิตของพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนวันนี้ต้องจดชื่อนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์ คนที่มีบารมีคนก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สวที่เกี่ยวข้องและพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นคนเสนอร่างที่มีโอกาสนำไปสู่วิกฤตในอนาคตอีก10 ปีข้างหน้าฮะ พี่น้องครับคำถามถามว่าแล้วจากนี้ไปจะเป็นยังไง ร่างนี้อย่างที่เรียนไปแล้วว่าเป็นร่างของพรรคประชาธิปัตย์ มี2มาตรา คือมาตรา83กับมาตรา91ในการแก้ไขเพื่อนำไปสู่บัตร2ใบฮะจากบัตร1ใบเป็นบัตร2ใบ แต่บังเอิญการแก้ไขของเขา2มาตราเนี่ยมันไม่สามารถจะครอบคลุมไปสู่การแก้ไขแบบบัตร2ใบได้ เขาต้องไปแก้ไขเพิ่มอีก1มาตราคือมาตรา86เพราะมาตรา86เป็นมาตราที่กำหนดถึงจำนวนประชาชนต่อสัดส่วนสส1เขต คือถ้าทั้งประเทศมีประชากรเท่าไหร่ ถ้าต้องการสสเขต400คนต้องเอา400หารแต่มาตรานี้เขาไม่ได้แก้ เพราะมาตรานี้ยังเอา350เป็นตัวหารจำนวนประชากรของประเทศที่มีสิทธิ์นะจะได้สัดส่วนของประชากรต่อ ใน1เขตของสสว่าต้องใช้ประชากรเท่าไหร่ ซึ่งเขาไม่ได้แก้ไขมาตรานี้ เขาใช้เสียงของกรรมาธิการโดยอ้างนู่นอ้างนี่เพื่อบอกว่า เป็นมาตราที่เกี่ยวเนื่องไปแก้มาตรา86ก็เท่ากับว่า ขณะนี้เขาขอแก้ไข2มาตราแต่เวลาแก้จริงๆคือแก้3มาตรา เขาขอแก้ไขมาตรา83กับ91แต่เวลาแก้จริงเขาไปแก้83 86และ91เท่ากับว่าที่ประชุมคณะกรรมาธิการ ในการยกร่างแก้ไขเนี่ยได้แก้ไขเพิ่มเกินเป็น1มาตรา ซึ่งในหลักการของกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดมันต้องเป็นการบังคับแบบเข้มงวด เพราะ เมืองไทยเราเป็นการใช้รัฐธรรมนูญแบบลายลักษณ์อักษร ถ้าเป็นลายลักษณ์อักษรที่เข้มงวดเนี่ยคุณแก้ไข2คุณต้องแก้ได้แค่2ถ้าคุณแก้ไข3คุณต้องแก้3ในเมื่อคุณต้องการจะทำเป็นบัตร2ใบเนี่ยคุณจะแก้3มาตราคุณต้องแก้3มาตรา วันนี้คุณขอแก้ไข2มาตรา และผ่านวาระแรกไป2มาตราแต่เอาเข้าจริงมาจบคุณแก้ไข3มาตรา มันจึงทำให้กระบวนการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญรอบนี้ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ งั้นตรงนี้เนี่ยเข้าสู่การล้มล้างการปกครองก็ได้ งั้นผมเชื่อว่าอาจจะมีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือท่านวุฒิสภาอันนี้ผมไม่มั่นใจ เพราะพวกเราประชาชนเราไม่มีสิทธิ์ ที่ท่านสสอาจจะรวบรวมรายชื่อ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวเลข1ใน10ก็คือสส50คนในการขอแก้ไขอันนี้ผมอาจจะจำผิดว่า1ใน5หรือ1ใน10นะฮะ เพื่อ ขอยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญในการตีความว่ากระบวนการการแก้ไขนี้ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่เพราะประเด็นอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเขาขอแก้ไข2มาตรา คือ83และ91แต่เวลาแก้ไขจริงเขาแก้3มาตรา ไปแก้มาตรา83 86เพิ่มเติมและ91ซึ่งผมกลับมองว่าโดยส่วนตัวผมและผมฟังนักกฎหมายหลายท่านบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้กฎหมายคุณแก้กี่มาตราคุณต้องแก้คุณขอ2คุณต้องแก้2คุณขอ3ต้องแก้3แต่ครั้งนี้คุณขอ2แต่คุณมาแก้3เนี่ยมีโอกาสขัดรัฐธรรมนูญสูง งั้นด่านสุดท้ายเราก็ต้องฝากความหวังไว้ที่ ศาลรัฐธรรมนูญ ผมก็ได้แต่หวังว่าศาลรัฐธรรมนูญจะให้ความเป็นธรรมกับประชาชนคนไทยทั้งประเทศต่ออนาคตที่ดีของ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ งั้นขอให้พี่น้องพวกเราทุกท่าน อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะฮะ ให้พวกเราคิดว่าอนาคตที่ดีของประเทศยังมีโอกาสอยู่แต่ให้พวกเราจำไว้เลยว่าวันนี้การแก้ไขวันนี้ มีนายกรัฐมนตรีชื่อว่าพลเอกประยุทธ์คนมีบารมีคนคือพลเอกประวิตรพรรคที่สนับสนุนคือพรรคประชาธิปัตย์และพรรคที่สนับสนุนใหญ่คือพรรคพลังประชารัฐและมีสวชุดนี้ที่มีส่วนต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตถ้านำไปสู่วิกฤตการณ์ทางการเมือง นั้นก็เลยขออนุญาตมาสรุปให้พี่น้องที่เห็นภาพนะย้ำนะฮะว่า ผมผิดหวัง และผมก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็ผิดหวัง ผิดหวังกับใครฮะผิดหวังกับนายกที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ฮะ ผมคิดไม่ถึงว่าคนมือระดับพลเอกประยุทธ์ที่ผมรู้สึกคอย ให้กำลังใจ คิดอยากจะช่วยตลอดเพราะรู้ว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตกับยอมให้มีการแก้ไขกติกานำไปสู่ระบบทุนสามานที่จะมาครอบงำประเทศคิดได้ยังไง คิดว่าชนะเลือกตั้งแค่ครั้งหน้าครั้งเดียวเหรอ ทำไมไม่คิดยาวๆให้กับลูกหลานของประเทศเพื่อสังคมได้คัดคนเก่งคนดีคนซื่อสัตย์สุจริต มาคุมประเทศแต่กลับกลายคุณไปให้ระบบทุนสามานย์เข้ามาครอบงำประเทศ คิดได้ไงพลเอกประยุทธ์ ประชาชนอุตส่าห์เชียร์ท่านแต่ท่านทำแบบนี้ ผมว่า ผมผิดหวังนะประชาชนส่วนใหญ่ก็ได้ผิดหวัง แต่ไม่เป็นไรฮะผมก็ได้แต่หวังว่าเมืองไทยต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการปกป้องคุ้มครองนะ หวังว่าจะมีเพื่อนสสส่วนหนึ่งนะฮะ ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด ยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ว่ากระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญรอบนี้ ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ เพราะขอ2คือ83กับ91แต่ดันไปแก้3ก็คือไปแก้83 86และ91นะงั้นพอเรารอลุ้นอีกทีนะฮะว่าจะมีคนร้องไหมเราถ้าร้องแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะว่าอย่างไรและผมต้องพูดเรื่องนี้เนื่องจากว่ามันคือจุดเปลี่ยนสำคัญของอนาคตประเทศ เราอย่ามองเพียงแค่ว่าสสพรรคนู้นจะชนะการเลือกตั้งพรรคนี้ชนะการเลือกตั้งหรือใครจะได้เปรียบไปมองนั้นแต่มองทิศทางที่ประเทศเราจะไปได้ เพราะผมต้องย้ำว่าบัตร2ใบเขต400เขต บัญชีรายชื่อ100พิสูจน์มาแล้วว่ามันไปไม่ได้ ประเทศมันไปไม่ได้ประเทศมันมีวิกฤตเพราะระบบนี้มันเป็นระบบทุนสามานย์เข้ามาครอบงำและนำไปสู่การทุจริตและสุดท้ายใช้อำนาจไม่ชอบประเทศมีปัญหา และเอามาทำไมล่ะพลเอกประยุทธ์แต่ไม่เป็นไรฮะก็รอดูนะว่า ถ้ามีการร้องศาลรัฐธรรมนูญ ศาลท่านจะว่าอย่างไร ผมอยากพี่น้องประชาชนเราทุกคนช่วยกันแสดงความรู้สึกออกมา ให้ศาลให้สส ได้เห็นว่าต้องร้องศาลและให้ศาลได้สัมผัสความรู้สึกว่าอนาคตของประเทศมันเป็นของพวกเราทุกคนน่ะมันไม่ใช่เป็นของนักการเมือง500คนสวอีก250คน และที่สำคัญที่สุดก็คือ รัฐธรรมนูญฉบับนี้น่ะเพิ่งเลือกตั้งมาได้แค่2ปีเศษๆสวจะเป็นสวชุดบทเฉพาะกาลที่บทเฉพาะกาลคือ5ปี แล้วก็หลังจากนั้นเราจะได้สวชุดที่มีการเลือกตั้งกันเองของกลุ่มอาชีพ ซึ่งจะมีอยู่200คนมันควรจะให้มีการเลือกตั้งสัก2ครั้งให้สว ชุดถาวรน่ะ ที่ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยได้เข้ามาทำหน้าที่เราค่อยมาประมวลว่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขอะไร แต่มันไม่ใช่อ่ะยังไม่ทันไรคุณแก้ไขเพื่อชิงไหวชิงพริบในการได้เปรียบและผมย้ำนะพลเอกประยุทธ์ท่านไม่มีทางหรอกที่จะไปสู้คุณทักษิณได้เพราะทักษะในการโกงมันต่างกันระบบบัตรสองใบต้อง มีทักษะในการจ่ายเงินลูกล่อลูกชน แล้วแม้ท่านจะชนะครั้งนี้แต่อีก10 ปีประเทศก็เกิดวิกฤตเพราะระบบนี้มันดีไซน์มาเพื่อให้มีการโกงให้ทุนสามานย์เข้ามาครอบงำประเทศ งั้นย้ำกับพี่น้องอีกครั้งนะครับ อย่าเพิ่งสิ้นหวัง เราคิดถึงสิ่งดีๆอนาคตที่ดีของประเทศของเรา งั้นอนาคตที่ดีของประเทศมันจะดีได้ต้องมีกติกาในการคัดสรรหรือเลือกคนดีๆมาปกครองฮะ ไม่ใช่เป็นกติกาที่เลือกไอ้พวกขี้โกงพวกโจรพวกนายทุนเข้ามาปกครอง เหลืออีกหนึ่งด่านครับพี่น้องก็คือ การ ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่ง ตามเงื่อนไขจะต้องยื่นภายใน5วันหลังจากวันนี้เป็นต้นไปฮะแล้วก็ดูซิว่าจะมีคนยื่นไหมยื่นแล้วศาลท่านจะตัดสินใจอย่างไรและสุดท้ายแล้ว มันคืออนาคตของพวกเราทุกคน 60-70 ล้านคน ที่สำคัญที่สุดคือกติกาพวกนี้มันมีผลต่ออนาคตของลูกหลานของเรา มันไม่ใช่เป็นอนาคตเฉพาะไอ้พวกนักการเมืองพวกนี้เพราะพวกนี้เป็นนักเลือกตั้งไม่ได้คิดถึงกติกาที่ดีของประเทศคิดว่าตัวเองจะได้แล้วเท่านั้นเอง งั้นพวกเราช่วยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ว่า ประเทศ ยังมีความหวังนะฮะ หวังไว้ที่ศาลรัฐธรรมนูญเป็นด่านสุดท้าย ผมยืนยันฮะถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่ามันขัดรัฐธรรมนูญและกลับมาสู่ระบบบัตรใบเดียว ผมยืนยันฮะประสบการณ์ทางการเมืองผมผ่านการเลือกตั้งเป็นสสผูกขาดแบบบัตรสองใบมาทุกครั้ง แล้วมาเป็นสส สอบตกนะครับพี่น้องจริงๆสอบตกเพราะระบบบัตรใบเดียวแล้วทำให้ผมได้บทสรุปที่ชัดเจนมากว่าแม้แต่ผมสอบตกในระบบบัตรใบเดียวแต่ในเชิงอนาคตที่ดีของประเทศอีก 10-20 ปีข้างหน้าบัตรใบเดียว จะเป็นประโยชน์กับประเทศมากกว่าสร้างความมั่นคงที่ดีกว่า สามารถคัดสรรคนซื่อสัตย์สุจริตคนเก่งคนดีเข้ามาได้ดีกว่าบัตรสองใบที่ทุนสามานย์พวกขี้โกงจะเข้ามาครอบงำประเทศ งั้นให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับอย่าเพิ่งสิ้นหวังนะครับแล้วก็หวังว่าให้สส ช่วยยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญและเรามาลุ้นกันต่อนะครับ วันนี้ขออนุญาตคุยให้กับพี่น้องฟังเพียงแค่นี้และอย่าลืมจำชื่อไว้นะว่า นายก ที่เราเคยฝากความหวังไว้ และนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญชนิดที่คิดไม่ถึงว่าเกิดขึ้นได้ถ้าคนใช้สมองสักนิดหนึ่งจะไม่คิดที่จะทำแบบนี้ฮะแต่ไม่ให้เกิดขึ้นมา นายกคนนี้ชื่อพลเอกประยุทธ์นะฮะคนมีบารมีในพรรคคือพลเอกประวิตร พรรคนี้คือพรรคพลังประชารัฐและพรรคที่เหลือคือพรรคประชาธิปัตย์รวมทั้งสวฮะคนอื่นไม่ต้องไปว่าเขาครับ วันนี้ขออนุญาตเพียงแค่นี้นะครับและโอกาสหน้าเราคุยกันใหม่ครับสวัสดีครับ